และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินไปข้างหน้าพวกเขาก็ได้แนมไปเห็นเฮือนหลังหนึ่งและนั่นก็คงเป็นเฮือนของพ่อมดที่อาศัยอยู่ท่ามกลางป่า โอ้เมียนั่นเฮือนไผนา
อ๋อ
นี่อาจจะเป็นเฮือนของคนใจดีก็ได้
โอ้ใช่เขารีบไปขอความช่วยเหลือจากเขากันเถอะผัว
จ้า นั่นแหละครับทั้งสองคนผัวเมียมุ่งตรงเขาไปขอความช่วยเหลือจากเฮือนหลังนี้โดยที่บ่ฮู้เลยว่านั่นคือเฮือนของพ่อมด มีคนอยู่บ่นอเฮ้ยฮัลโหล
มีคนอยู่บ่ซวยแน่
ช่วยผมแน่ช่วยเมียผมแน่
พวกเฮาหิวข้าวมากมาย
แถมยังบ่ได้กินน้ำมากายกองเฮ้ยแม่นไผว่ามาห้องแถวนี้วะมาโวกเวกโวยวายงงงิงงองแงงอีหยังอยู่นี่มาหาเรื่องกูบอกเปล่าๆเลยท่านผมบ่ได้มาหาเรื่องผมเพียงแค่จะมาขอความช่วยเหลือนะท่านเพราะพวกผมบ่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเป็นหยังล่ะที่กูจะต้องช่วยเออ
โอ้ โอ้มักลาอดทนนะมักลาเด้อ
ฮะ และในระหว่างที่พวกเขากำลังเว้าจ้ากันบ่ดนพ่อมดก็ได้แนมไปเห็นผู้ใหญ่แรกเกิดที่เขาตามหาและนั่นมันจะเฮ็ดให้พ่อมดตกใจอย่างรุนแรงเออ โอ้ไม่นะนั่นมันผู้ใหญ่แรกเกิดที่มีท่าสะดุ้งเต้นที่ข้าเคยตามหาโอ้ไม่อีกต่อไป วันนี้ข้าต้องได้เขาไปครอบครองอย่างแน่นอนว่าจะได้ครับท่าน พ่อสิช่วยพวกผมได้บ่เขาจักจ้านก็ยังดีโอ้ได้ในเมื่อพวกเจ้ากล้าขอเป็นอย่างข้าจะบ่ให้
โอ
ไม่ใช่แค่ข้าวหนึ่งจาน
้
แต่ข้าจะให้คอนโดอลูมิเนียมสุดหรูที่ติดพัดลมอย่างดีพร้อมเงินทองมหาศาล
โอ
อู้ว้าว
้
พวกเจ้าอยากได้ไหม
อยากได้อยากได้แห้งค่าท่าน
บ่มีอหย่างดีไปกว่านี้อีกแล้ว แต่
อ๋อ
ฮะ ใครจะให้พวกเจ้าพีพีกันล่ะ ถ้าพวกเจ้าอยากได้สิ่งนั้นจะต้องเอาผู้ใหญ่แลกเกิดมาแลกกับข้า
โอ้
เพื่อตอบแทนความดีงามของข้า เออ เอาจะได้ดีเมียสิตกลงบ่
เมียว่าเฮากลับกันเถอะผัวถึงว่าเมียสิอดตายถึงสิลำบากยากจนส่ำใดแต่กูก็บ่ขายลูกเว้ยตายสร้างแม่มันยิ่งตอนนี้อายุหกสิบขวบแล้ว
เออผัวก็ว่าแบบนั้นคือกันไปเฮากลับกันเถอะเมีย
ไป
เออ เฮ้ยบ่เอาสิเสียใจเด้อกลับมาก่อนกลับมานี่ก่อนยังเหิงและในระหว่างที่สองผัวเมียกำลังเดินทางกลับเมียก็ได้ล้มลง
อ๋อเมื่อยกูเป็นวิน
เออเมียคุณเป็นอย่างเนี่ยเนื่องจากความเมื่อยล้าในการเดินทางบวกกับบ่ได้กินข้าวเป็นเวลาโดนมันจะเฮ็ดให้เมียของเขาบ่ไหวและเมื่อเป็นดังนั้นผัวก็บ่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปเขาจึงยอมยกลูกของเขาให้แก่พ่อมดโอ้เมียกูท่านครับผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมยอมทำตามข้อเสนอของคุณฮ่า ดีโอมจงไปอยู่ในคอนโดซะ เออโอ้พระเจ้าคอนโดหรูอู้เย็น
โคตรสบาย
สองผัวเมียถือเศษมาที่คอนโดหรูที่มีทั้งทีวีทั้งพัดลมที่สามารถปรับความแห้งได้แปดระดับพร้อมสเปรย์ปรับอากาศให้ลมตดหอมชื่นใจโอ้พระเจ้าตดก็ยังหอม
ถ้าเป็นแบบนี้เมียสิตดให้ผัวดมเด้อ
จัดมาโลดเมียจัดมาโลดจะได้ก็เอาให้คุ้ม และแล้วในที่สุดข้าก็จะเป็นอันดับหนึ่งไม่สามารถมีใครเทียบเคียงข้าได้ เฮ้ยกินเอียงวะนั่นแหละครับ พอมัวถูซึกดีใจที่สิ่งที่เขาตามหามาแต่ดนในที่สุดมันก็อยู่ในกำมือของเขา แหวนวิเศษเอ๋ยช่วยบอกข้าที เฮ้ยตื่นสิวะ
ฮะมีอีหยัง
ข้าได้มันมาแล้ว
ดุงสะดุงสะดุงอ้อย อ๋อ
แล้วข้าต้องทำยังไงต่อ
โอ้โหเจ้าได้มันมายังไงนี่นี่แหละผู้ใหญ่แรกเกิดที่คุณคู่ควรเขาคือเด็กชายสโนจอยที่กลับซ่านมาเกิดข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
ว่าไงนะ นี่คือสโนจอยอย่างนั้นเหรอ
ใช่
กูสิจัดการมัน
ไม่จำเป็นสโนจอยขึ้นชื่อเรื่องความหล่อเรื่องความเล่าร้อน เพราะเขามีหนวดเขาที่คมเข้มดังลิงบาบูนแถมยังมี skill การเต้นเหมือนแดนเซอร์ที่ฝึกมาดีและนั่นแหละเขาจะเป็นที่ชื่นชอบให้แก่เกอสูรยังไงล่ะ
ฮะนี่เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าจะให้ข้าเอาไอ้นี่ไปให้แกอสูรนะ
ใช่แล้ว
เอองั้นข้าไปล่ะ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้รอให้ไอ้หนุ่มนี้มันเป็นบ่าวก่อนเมื่อเขาอายุครบยี่สิบห้ายังแก๋วร่างกายของเขาจึงจะสมบูรณ์จึงหล่อได้เต็มที่ แต่ตอนนี้เจ้าจงเลี้ยงเขาไว้ในที่สูงเพื่อไม่ให้ใครสามารถนำตัวเขาไปได้เพราะถ้าเขาได้ลงมาแล้วเขาจะไม่กลับไปอีกเลย
แล้วข้าต้องเอาเขาไปไว้ที่ไหนล่ะ
อืม กระท่อมกลางป่ายังไงล่ะ
ฮะได้งั้นข้าไปล่ะ
เออ
แวนวิเศษแนะนำให้พ่อมดเลี้ยงจอยไว้ในที่สูงจนกว่าอายุจะครบยี่สิบห้าปีเพื่อให้ร่างกายของจอยนั้นสมบูรณ์ให้เป็นที่ชื่นชอบของแกอสูรและเมื่อเป็นที่ชื่นชอบของแกอสูรเรียบร้อยแล้วเขาก็จะสั่งให้แกอสูรนั้นทำลายบ้านเมืองของพาบาทจ้างโอกาและพ่อมดก็จะได้กลายเป็นที่หนึ่งนั่นเองตัดภาพมาที่ว่างคอกถุยของพาบาทจ้างโอกาเบิ่งแล้วมันก็ใหญ่โตมโหฬารสมคำล่ำลือเนาะครับเนาะ
ไปไปไปแล้วเขาไม่เห็นสีแล้วเขา
อ่าไป
ปิดปีปิดอ่ะปิดปีปิดอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ้า อุ้ยอ่ะ
มเหสีจุกรุยได้คลอดบุตรออกมาเป็นหญิงและนางมีชื่อว่าเจ้าหญิงอับแอเจ้าหญิงอับแอเกิดมาพร้อมจุดพิเศษที่แตกต่างจากเจ้าหญิงทั่วไปเพราะเขาเกิดมาพร้อมกับชุดเสื้อผ้าหน้าผมครบทุกรูปแบบตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่
แม่ โอ้มเหสีข้าเพิ่นเว้าเป็นละไดมาเว้าเก่งแต่น้อยแท้เนาะเพิ่นเฮ็ดตากะมิมกะมิมและปากเซ็กซี่นะเซ็กซี่แต่น้อยไว้ลึกอีหลี
ปาน ปาน พี่
มเหสีจุกรุยเกิดความพอใจที่ลูกของตนเซ็กซี่ตั้งแต่แรกเกิดเพราะบ่คิดบ่ผันเลยว่าคนขี้ร้ายคือผัวเขาจะให้บุตรสวยงามและเซ็กซี่ได้ขนาดนี้
เอ้า เอ้า
ตัดภาพมาที่พระบาทจ้างโอกาเขาเป็นพระราชาที่ทุกคนต่างก็ยกย่องว่าเขาคือพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
เออ
โลกส่วนโตบ่บังพุ่งกูแน่
เอ๊ะโอ้ย
โอ้ยหัวใจกูเกือบเป็น
อ้าว
จะมาเหตุโหดแต่เนาะ
วินคนเอ้ยคนมา
โอ้พาบาทข้าผิดไปแล้วข้าสมควรอยู่
หือ
เฮ้อกล้าว่าได้จะได้ว่าสมควรอยู่
ทหาร
ขอรับ
จับอีติ๋มไปจักกะจี้คนรักแร้ระบาดเดี๋ยวนี้จนกลัวมันจะหนักขีนินเดียม
ขอรับโอ้ไม่นะท่านได้โปรดข้ายังไม่อยากจักกะจี้
มึงมานี่
ไม่ไม่ไม่ข้ายังไม่อยากนักกินอินเดียม
พาบาทเห็นลูกสาวของตนเป็นครั้งแรกก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ลูกของตนนั้นเซ็กซี่ตั้งแต่แรกเกิดต่างจากโตเขาเอง
โอ้
ลูกสาวของข้าน่าเซ็กซี่เหมือนใครกันเนี่ย
อ่า
พ่อแม่หรือว่าลุงข้างบ้านคอยบ่อยากที่เชื่อเลยว่าเจ้าคือลูกของข้า เพราะลูกน่ะสวยเกินไปและบ่ดนเมื่อเจ้าเติบโตขึ้นข้าก็จะหาผัวให้แก่เจ้าคนที่ดูหล่อเหลาเอาการ แต่สิบ่มีไผสงสัยว่าลูกของเจ้าน่ะคือลุงข้างบ้านคือพ่ออีก ถึงว่าชายคนนั้นจะเป็นคนยากจนหรือทาสรับใช้ก็ยา เย
โอ้โห้
มีหวังเลยเฮ้
โอ้โห
พาบาทได้วางแผนถึงอนาคตผัวของลูกเขาว่าคนที่จะได้แต่งงานกับลูกเขานั้นบ่จำเป็นต้องมีฐานะขอแต่หน้าตาดีก็พอเพราะถ้าลูกของลูกเขาเกิดมาหล่อเหลาหรือสวยงามก็จะบ่มีไผเว้าให้ว่าลูกของลูกของเขานั้นน่าคือลุงข้างบ้านอีกตัดภาพมาที่หอคอยก้างป่าที่ลาพันจอยหรือสโนจอยอาศัยอยู่ลาพันจอยเติบโตจากผู้ใหญ่จนกลายเป็นบ่าวหน้าตาหุ่นห้อยของเขาสั่งเซ็กซี่แถมยังมีหนวดสีชมพูอันยาวเหยียดและสวยงามบ่คือไผในโลก
ฮ่า ไอแวนครับไอแวน
เออ ว่าจะไหนน้องชาย
ข้อยอยากกินข้าวแหละป้าหนีพอคือบ่ทันมา
เออมันก็ซ่าหน่อยนึงแหละเพราะต้องหาอาหารให้ครบสิบแปดหมู่มาให้เจ้ากิน
แต่ผมหิวมากว่าผมอดบ่ได้ผมอยากกินข้าวผมอยากกินข้าว
หิวก็อดเอาแล้วกูบ่แม่นพอมึงอ่ะ
เห็นแนวใดดีวะเออเบิ่งข้อยสิเอิ้นเพิ่นก่อน
อ้อสงสัยสิหิวแห้งไม่มักน้องชายนี่ว้าย
อยู่แถวใดวะอีพ่อข้อยอยากกินข้าว ได้ยินบ่ ว้าย
พ่อมดได้กลับมาจากการหาอาหารให้ครบสิบแปดหมู่มาให้จอยเพื่อให้ร่างกายของจอยแข็งแรงมันจึงจำเป็นต้องหาอาหารให้ครบสิบแปดหมู่ห้องเห็นหยังกระดอกกระเดี่ยวเฮ้ย
อ๋อ ท่านพ่อกลับมาแล้วเย่สิได้กินข้าวแล้วเว้ย
ลาพันจอยเอ๋ย
ว่าจะไหนครับพ่อ
ส่งหนวดสีชมพูของลูกลงมาให้พ่อหน่อย
ได้เลยครับพ่อฮึบย่า
และเมื่อพ่อกลับมาลาพันจอยก็จะส่งหนวดสีชมพูดึงตัวพ่อขึ้นไปในหอคอยทุกๆวันเพราะหอคอยของเขาบ่มีบันได เอาเผากินเผาใหญ่ได้อมาลูกชายพอรับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอน
อ๋อครับพ่อบ่หาบอกกะสิกินอยู่แล้วครับ
เออดีกินหลายๆมาลูกชายเออแบบนั้นละอาฮา และไม่นานก็ถึงเวลาที่ข้ารอคอย กี่ปีนะแหวนวิเศษ
ยี่สิบสี่ปียังแจ๋ว
อ๋อยี่สิบสี่ปียังแจ๋วเอาตอนนี้เลยเป็นหยังวะ
No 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 ก็ยังว่าถ่ายี่สิบสี่ปียังแจ๋วก่อนหน้าอ่อนแบบนี้อสูรบ่มัก
โอ้ตี้เอาถ่าอีกหนึ่งปีก็ได้พอหมดล่อแล้วล่ออีกล่อวันที่ลาพันจอยนั้นเติบโตอย่างสมบูรณ์และอีกหนึ่งปีก็ถึงกำหนดของเขาแล้ว ตัดภาพมาที่เจ้าหญิงอับแอเจ้าหญิงอับแอเติบโตได้เต็มที่และในขณะนี้พ่อของเขาพร้อมแล้วที่จะให้ลูกสาวของเขานั่นเอาผัวได้ เอาล่ะและถึงเวลานี่ลูกสาวข้าก็โตเต็มที่แล้ว
แล้วจังไดอะ
เขาพร้อมแล้วที่จะมีผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังบ่ทันพร้อม
วันพรุ่งนี้จัดงานคัดเลือกคนที่จะได้ลูกสาวข้าเป็นครอบครองเย้เย็ด
เอา ป๊าดฉันใช้ชีวิตโสดยังบ่ทันสวงเลยพอจักสิพาวให้เอาผัวเฮ็ดหยังดอก
เอาเสียแนวใดๆพ่อสั่งเนาะ
บ่นะขอยบ่ทันอยากได้ผัวข้อยยังอยากลิ้นอยากกินอยู่
เฮ้ยมึงอย่าต่อรองกับคนมีอำนาจเด้อลูกกับลูกกูบ่สนใดคอยบ้ายหูจะเลยนะครับบ่พังความ
ป๊าดอีพอมีมือคนเดียวบ่
โอ้พังมันเว้า
โอ้พังมันเว้า
บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างมือจัดพิธีคัดเลือกเอาผัวให้นางคนนี้
โอ้ย
มันบ่แม่นลูกบ่พาบาทบ่มันเก่งหลายบ่นับดอก เจ้าหญิงอับแอเกิดความบ่พอใจในโต้พ่อที่พ่อของเขานั้นให้เขาเอาผัวในตอนที่เขายังบ่พร้อมแต่ก็บ่สามารถขัดใจพ่อได้ เช้าวันถัดไปงานคัดเลือกผัวให้เจ้าหญิงก็ได้เริ่มขึ้นเอาล่ะงานคัดเลือกเอาผัวเจ้าหญิงก็ได้เริ่มขึ้นแล้วขอเชิญชายทุกคนยังมาหาเจ้าหญิงได้
ไอ้นางคือกระป้อมเนี่ย
ชายคนที่หนึ่งมีหนวดแต่บ่มีผม
ว้าย อันนี้ก็คือลิง
ชายคนที่สองมีผมแต่บ่มีหนวด
เซ้ยว้าย โอ้โอ้ผู้นี้คือหน่อยหนึ่ง
คนที่สามมีทั้งหนวดมีทั้งผมแต่หน้าบ่ผ่าน
ยังบ่ใช่
อู้
ไอ้กูสิรอดอยู่บ่ฮะ
คนที่สี่หน้าตาได้ทรงผมได้หนวดได้แต่หุ่นห้อยยังบ่ผ่าน
ไอ้นายแด้
อู้ เฮ้ยมึงเลือกหลายเนาะนิวซานนี่มึงบ่ได้ผัวดอกฮันติ
ก็สิให้เฮ็ดแนวใดพอแนวใจบ่มักถ้าสิให้ทักก็คงไม่ได้
แล้วมึงสิเอาไผล่ะกูหาชายมัดทุกเขตแดนมาแล้วก็บ่ถึกตามึงสงสัยมันจะต้องถึงตาคนใส่แล้วล่ะ
บ่จำเป็นดอกพอเดี๋ยวลูกจะออกตามหาชายคนนั้นเอง
เฮ้ย อ๋าแล้วลูกสิออกไปหาอยู่ไสล่ะ
ลูกจะเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อในป่านั้นอาจจะมีชายหลุมงามก็ได้
เฮ้ยมันบ้าไปแล้วลูกจะได้ลิงบาบูนบอกกับท่าซ่านได้ลูกแม่น
สิท่าซ่านหรือลิงบาบูนก็ย่าต่อพ่อขอแต่รอก็ถือว่าได้เมิด
อู้ลูกกูมาคนที่ภายนอกเว้ยได้ถ้าว่าลูกนั้นต้องการพ่อสิบ่ผืนใจลูกอีกต่อไปไปเถอะลูกไปตามหาที่ฮักของลูก
ได้จ้ะพ่อ
นั่นแหละครับเมื่อบ่มีชายใดที่ถืกตาเจ้าหญิงเจ้าหญิงจึงขันอาสาหาชายคนนั้นโดยตัวเขาเองโดยการเขาไปหาชายคนนั้นในป่า ไปดีเด้อลูก
ไปดีเด้อลูกสาวเด้ออ่าไปดีก่อนเด้อพ่อแม่
และแล้วการเดินทางของเจ้าหญิงก็ได้เริ่มขึ้นเจ้าหญิงเดินทางโดยการขับขี่ม้าเดินทางเข้าไปในป่าโดยที่บ่ฮู้ว่าในป่านั้นจะมีชายรูปงามหรือบ่ ตัดภาพมาที่หอคอยของพ่อมดพ่อมดได้ออกไปหาอาหารมาให้ลาพันจอยเสอะเช่นเคยและเวลาก็ล่วงเลยมาดนจนอายุของลาพันจอยนั้นครบยี่สิบสี่ปีตามจำนวนที่พ่อมดได้วางไว้ลาพันจอยเติบโตอย่างสมบูรณ์และเหมาะสมแล้วที่จะถืกใจแก่อสูร
ฮะ ฮ่า อีพ่อ เจ้าอยู่ไส
พ่อมึงออกไปหากินอยู่
เฮ้ยคือไปดนเถอะว่า ต้องให้เอิ้นตลอด ฮ่า พ่อ อยากกินข้าว เจ้าอยู่ไส มาไวๆแน่ โอ้ย มาเฟีย ซอยจู พ่อ หิวข้าวบ่ไหวแล้ว เจ้าอยู่สิได้ เอามาเพียไม่ค่อยกินเดียวนี
ฮะ
้
เสียงผู้ชาย ตลอดเวลาที่เดินทางมาข้าไม่ได้ยินเสียงผู้ชายเลยอย่าบอกนะว่านี่คือเสียงของเนื้อคู่ของฉันจากชี้ต้องตามไปเบิ่งซะแล้ว รอช้าไม่ได้แล้วไป
เจ้าหญิงได้ยินเสียงของลาพันจอยเขาจึงคิดว่านั่นเป็นเสียงของเนื้อคู่ของเขาและเมื่อเป็นแนวนั้นเจ้าหญิงจึงตามเสียงนั้นไป
ฮ่าอีพอจักอยู่ไสดอก ไปแต่ดนแล้วยังบ่ทันเห็นมา
เมื่อเจ้าหญิงเดินทางมาถึงเจ้าหญิงก็ได้พบกับลาพันจอยชายผู้ที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาแบบเว้าไม่ถือ
ฮะ นั่นผู้ชายจริงๆด้วยว้าวเขาดูเซ็กซี่มากเลย
เจ้าหญิงรู้สึกตกหลุมรักในทันทีเมื่อได้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของจอย
อ่าตกหลุมรักแล้ว
ฮะเสียงเอียงว่าดังแอบเลยวังยานี่
และบ่ดนพ่อมดก็ได้กลับมาพร้อมผลหมากหลากไม้เต็มกระตา ลาพันจอยเอ๋ย
อ่าอีพ่อมาแล้ว
ส่งหนวดสีชมพูของลูกลงมาหน่อย
ได้เลยครับพ่อ อ้าว
ฮ่าฮ่า
อู้ว้าวเขามีหนวดสีชมพูด้วยมันยาวที่จะมัดใจข้าได้เลยข้าไม่เคยเห็นอะไรสวยงามขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นและตื่นเต้นแบบสุดๆข้ารักเจ้าวลาพันจอยข้าต้องแต่งงานกับเจ้าให้ได้
เจ้าหญิงตกหลุมรักอีกครั้งเมื่อได้เห็นหนวดของลาพันจอยและเจ้าหญิงก็ได้ปฏิญาณกับตนเองว่า
ชาตินี้ถ้าวาสนาของเฮาเคียงคู่กันข้าคงมีความสุขที่ได้นั่งแย่งนอนแย่งหนวดเจ้าทุกคืนอ้าย อ้ายพันสูงอีหลีว่ะเขาอยู่เทิงหอคอยพุ่นเขาคงบ่ก้มหัวลงมาเบิ่งเฮาดอกผู้หญิงติดดินแบบเฮาแต่เทิงสิสูงส่ำใดที่ฉันก็สิปีนไปให้ถึง
เจ้าหญิงรอคอยโอกาสหาจังหวะดีๆที่จะเข้าไปหาจอย วันถัดไปจอยได้นอนคิดว่าเป็นหยังพ่อของเขานั้นจึงให้เขาอยู่แต่หอคอยโดยที่บ่สามารถลงไปข้างล่างได้
พอพอ จอยก็ใหญ่เต็มที่แล้วไดเป็นหยังพ่อคือบ่ให้จอยไปหากินเองลูกเห็นพ่อไปหากินให้ลูกทุกมื้อลูกก็รู้สึกอีต้นพ่อเด้
เฮ้ยมักลูกชายที่พ่อบ่ให้ลูกลงไปข้างล่างน่ะก็ย้อนป่าเขามีความอันตรายมีทั้งยุงลายและไดโนเสาร์ผัดเผ็ดจักจั่น แมงวันแมงถู ป้าถูป้าถีและหมีแพนด้าอีกด้วยเพราะว่าลูกอยู่นี่แหละจึงสิปลอดภัย
เฮ้ยตายแล้วก็อย่านะพ่อขอแต่ลูกได้เห็นลูกก็พอใจแล้ว
เฮ้ยมึงสิพังกูบ่ แอบเถียงผู้ใหญ่เด้อมึงเด้อ
เออครับผมบ่ลงไปก็ได้ครับ
ให้น้องกูเก่งขนาดยายกูอยากหึนเด้อ
อยากหึนแหละจังไดโดดมาแม่
เฮ้อมึงท้าทายอดเด้อใจอย่าให้ขากูงอกมาเด้อ
มึงสิเฮ็ดอิหยัง
กูสินั่งสมาธิ
เฮ้อคิดว่าแน่แต่แท้กับมาดซื่อๆอ้าวมักจอยมันไปใส่วะเอ๊ะ มันหลับแล้ว เออเวลามันก็ผ่านไปด้นแล้วนี่มักลาพัดจอยมาอายุได้เท่าไหร่แล้วแวนวิเศษ
ฮะ บ่จักดอก
อ้าวสิบ่จักได้จังไดเฮ้ยมึงบอกมาแม่
ก็ยังว่าบ่จัก
เฮ้อเกลียดติ โอ้โอ้มักลาคำแพงไอ้บ่หายละมาหำหน่อยเอ๋ย
ใหญ่กว่ามึงก็แล้วกัน
เออตกลงสิบอกได้แล้วบ่
แป๊บ เบิ่งปฏิทินก่อน อ๋อนี่มันปีสองพันสามสิบแล้ว
ฮะก็แสดงว่า
ใช่แล้วมักลาพันจอยอายุครบยี่สิบสี่ปียังแจ๋ว
อุบาฮ่าฮ่าในที่สุดวันที่ข้ารอคอยมาหลายปีก็มาถึงวันที่ข้าจะได้เป็นที่หนึ่งในใต้ล่าและมันถึงเวลาแล้วไอ้สโนจอยที่ข้าจะได้ล้างแค้นที่เจ้ายิงข้าเมื่อหลายพันปีก่อนเกอสูรจะดูดมึงและมึงจะต้องเป็นผัวเกอสูรตลอดกาล
โอ้ไม่นะท่านพ่อเป็นหยังก็จะเฮ็ดกับจอยแบบนี้
จอยได้ยินเรื่องเล่าที่พ่อมดได้เว้าทั้งหมดเขาเสียใจหลายเพราะคนที่เขานับถือและฮักมาตลอดบ่คิดเลยว่าที่เขาเลี้ยงตนมานั่นก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวพ่อมดเอง
แล้วเจ้าจะให้จอยไปวันไหนล่ะ
วันนี้แหละเดี๋ยวอีกห้าชั่วโมงข้าก็จะพามันไปแต่ตอนนี้ข้าต้องออกไปหาอาหารมาให้มันก่อนเพื่อให้มันกินเป็นครั้งสุดท้าย
อ๋อโอเคโอเค
จอย
เออครับ
ส่งหนวดลงหอคอยเดี๋ยวนี้พ่อเสียออกไปหากินมาให้เจ้า
โอเคได้เลยครับพ่อ
พ่อมดได้ออกไปหากินให้จอยเป็นครั้งสุดท้ายและทันใดนั้นเองเจ้าหญิงจึงลักลอบเข้ามาหาจอย
ลาพันจอย
เฮ้อ เสียงผู้ใดห้องวะ ลาพันจอย ฮะโอ้ผู้สาวเว้ย ลงมาลินน้ำแน่ โอ้ยอยากลงไปอยู่แต่ลงบ่ได้เขาบ่ให้ค่อยลงไป
เออคันสั้นก็ส่งหนวดจะลงมาก็สิปีนขึ้นไปเอง
เอาสั้นบ่
ใช่เอาสั้น
อาส่งลงก็ได้
อ่าฮะ ว้าวขึ้นแบบลิฟต์เลย
ลาพันจอยได้ส่งหนวดลงมาหาเจ้าหญิงเพื่อดึงโตเจ้าหญิงขึ้นไปและในขณะนี้แว่นวิเศษกำลังนอนหลับอยู่
เบาๆเด้อเดี๋ยวแวนวิเศษสิได้ยิน เดี๋ยวเพิ่นจะเอิ้นอีพอ
โอเคได้อันขอถามเนี่ยเป็นหยังเจ้าจึงอยู่แต่เทิงนี่ และเป็นหยังจึงลงไปหาข้าบ่ได้
ฮะ
ข่อยก็งามอยู่แด่บ่มักบ่
เออจอยก็อยากลงไปอยู่ครับแต่จอยถูกสั่งว่าห้ามลงไปเพราะกลัวสัตว์ป่าแต่วังยานี่ผมได้นอนหลับไปสัวขาวผมก็ได้ยินพ่อผมบอกกับแวนวิเศษว่าเขาเลี้ยงผมเพื่อไปเป็นผัวแก่อสูร และรอวันที่ผมอายุครบยี่สิบสี่ปีแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วเขาบอกกับแวนวิเศษว่าจะนำผมไปมือนี้
ฮะมันเป็นจักซีนี่เองบ่ได้การแล้วเจ้าต้องหลบหนีไปกับข้าก่อนที่พ่อเจ้าจะกลับมาเจ้าจะไปกับข้าไหมไปอยู่กับข้าในวัง
โอ้นี่ท่านอย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วข้าคือเจ้าหญิง
โอ้ทรงพระจะ
ไอ้
ฮะ โอ้
ช่วยด้วยที่นี่มีโจรปุ้น
เขารีบไปกันเถิดเจ้าหญิง
เจ้าหญิงได้พาจอยลงหอคอยและขี่ม้าหลบหนีไป แต่แล้วเสียงแวนวิเศษก็ดังไปถึงพ่อมด ฮะ นั่นมันเสียงแวนวิเศษนี่ หรือว่าไม่ได้แล้วข้าต้องรีบไป เมื่อพ่อมดได้ยินเสียงของแวนวิเศษพ่อมดก็บ่นิ่งนอนใจเหาะกลับบ้านทันที ฮะเจิบฮะเฮ้ลาพันจอยไปใส่แล้ว
มันหนีลงไปกับผู้สาวแล้ว
เฮ้ยแค่นี้ก็ปล่อยให้หนีไปได้ พ่อมดเกิดความโมโหที่เมื่อกลับมาแล้วก็พบว่าลาพันจอยหนีไปแล้วโอ้ไม่นะมันหนีไปได้ยังไง และตอนนี้มันอยู่ไหน
มันกำลังเดินทางไปวังคอกถุยเมืองของพระบาทปอมก้ารีบตามมันไปนะบาดเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปถึงวังและเจ้าก็จะไม่สามารถนำตัวเขากลับมาได้อีก
น้อย เมื่อพ่อมดได้ยินแวนวิเศษเว่าแนวนั้นพ่อมดก็รีบตามไปในทันที
ครับซาซาก็ได้เจ้าหญิงเขาบ่ตามมาดอก
เจ้าอย่าเพิ่งดีใจไปหันหน้าไปมองข้างหลังก่อน
ฮ่า หันเห็นหยังวะโอ้ไม่นะท่านพ่อตามมาแล้ว
เฮ้ยมึงสิไปไส
แล้วเขาจะยิงเขาตามมาติดๆแล้วเล็งสุดขีดแล้ว
ส่งล่าพันจอยมาเดี๋ยวนี้
ไวกว่านี้เจ้าหญิง
หยุดทำแม่มึงหยุดทำแม่
เห็นหยังจักอย่างสิ
ข้อยกำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
คิดให้ไวกว่านี้อีก
เออคิดแล้วว่าจะหนีรอดและในระหว่างที่พ่อมดกำลังไล่เจ้าหญิงก็ได้โทรหากำลังเสริมและนั่นก็คือพ่อของเขา ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพ่อตอนนี้อับแอกำลังตกอยู่ในอันตราย
มีพ่อมดตาดำๆกำลังใส่เวทมนต์ใส่ลูก
รีบมาเด้อเดี๋ยวนี้
อือ
ก่อนที่ทุกอย่างสิสายเกินไป
ฮะแล้วตอนนี้ลูกมุ่งหน้าไปทางใด
มุ่งหน้าไปทางทิศตะเวนตกเฉียงออก
ได้เลยลูกอับแอเดี๋ยวพ่อจัดการมันเอง
รีบมาเด้อรีบมาเดี๋ยวนี้
อ่าจอยมีหวังรอดแล้ว
เออบังอาจมาเห็นลูกกู ไป เออ
สู้ๆเด้อผัวสู้เขาจัดการมันให้เละเป็น
เออ เออ เออ
โดด
จุย
วอมเครื่อง
ทับคอมันโลดอย่าสิไปสนจุย
วอมเครื่อง วอมเครื่อง วอมเครื่องวอมเครื่องเอ้าไป เฮ้ยหยุดสิวะไอ้พวกโง่พวกมึงจะวิ่งไปถึงไหน ช่วยด้วย
อู้
ฮะโอ้ท่านพ่อมาแล้ว
โอ้โหกบมาช่วยเฮาแล้ว
กบจะไหนนั่นพ่อกูเฮ้ย
ยอมแล้วยอมแล้วปล่อยกูปล่อยกู สมน้ำหน้า นั่นแหละครับในที่สุดพ่อมดก็ถือผ้าบาดจ้างโอกาจับตัวไว้ได้และแล้วเจ้าหญิงอับแอกับล่าพันจอยก็ได้เคียงคู่กันพ่อแม่ของเขาภาคภูมิใจที่ลูกของตนเจอหักแท้ตามที่เขาเคยหวังไว้
โอ้ลาพันจอย
ว่าจังไดครับ
เจ้าช่างหล่อและ perfect จริงๆ
อุ้ยเขินลาพันจอยเองก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้เจ้าหญิงทั้งสวยทั้งเก่งกล้ามาครอบครองอุ้ยเขิน
จูบเลยครับจูบเลย
หอมแก้มหอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย หอมเลยหอมเลย
โอ้โห
หอมเลย
หอมเลยหอมเลย
เหมาะสมกันมาก
ใช่
พ่อหอมไว้ที่ล่ะ
เออพาหอมตีแล้วแล้ว
ไอ้เขา
ฮะไอ้เขาตีขสันกับปิดไว้งัวโอ้โห เจ้าหญิงเจ้าชายปิดจะนิ่งกันแล้ว
อิจฉาเด้
ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยข้าอยากออกไปกูบ่เป็นมันแล้วก็ได้คนที่หล่อที่สุดกูบ่เป็นแล้วก็ได้คนที่มีพละอำนาจหลายที่สุดขอแค่ข้าได้ออกจากที่นี่ขอแค่ข้ามีอิสรภาพช่วยกูด้วย พอหมดถึกโทษจำคุกใต้ดินบ่ให้เห็นเดือนบ่ให้เห็นดาวไปตลอดชีวิตเขาบ่อยากเป็นที่หนึ่งอีกต่อไปและสิ่งเดียวที่เขาต้องการในยามที่คิดได้นั่นก็คือการมีชีวิตอยู่แบบเป็นอิสระ